ตนอกก็ได้อะพิจารณา นะครับ เวลาจะสตาร์ทเนี่ยคืออันนี้เอาเข้าหากันก่อนเข้ากันครับ นี่นะ
อืม
นี่มันจะมีมุมอยู่หันกันครับเนี่ยแจงแล้วมันจะมีมุมอยู่นะครับมันเหมือน มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยแต่ว่ามันเอาวงกลมมาขอบมาได้
อ๋อ
นะครับนี่มีมุมอยู่หันกันครับมันจะมีมุมอยู่นี่นะ เอาเข้ากันปึ๊บดึงลง ใบพัดมันจะหมุนนะครับแล้วจะหมุนตัวเนี้ยตัวนี้ผมยังคือบอกเจ้ากันตัวนี้นะคือว่าอันนี้เป็นหน้าเนาะตัวนี้นะ อันนี้เป็นหน้าตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหน้าอันนี้เป็นหน้าเนาะเป็นหลังนี่นะ เป็นหลังนะครับ
ถอยนะ
ถอยนะ
อืม
ถ้าซับโดนไม่ในห้องว่าไปหน้าไปหลัง ไปหน้าไปหลังไปหน้านะครับไปหลังเนาะมาหลัง
อืม อืม
อันนี้เป็นห้องว่าสไลด์เอียงนะสไลด์ซ้าย นี่สไลด์ขวาตัวนี้นะถ้าโดนเนี่ยถ้าโดนลำใหญ่บ่อยลำน้อยเนี่ยปล่อยดึงๆมันก็อยู่ดึงๆเอีย
อ๋อ
มันจะบอกไปติมันนะครับมันจะบอกวิ่ง
บ่วิ่ง
นะครับ เดี๋ยวที่เขาขยับนี่นะครับ อันนี้คือบินแมนนวลสมมติว่าบินแมนนวลเขาบินเองเนี่ยเขาจะห้องว่าแบบบินเอาไว้บินมากเพื่อที่อย่างเงี้ยให้มันออโต้นี่นะ อันเนี้ยหน้าเนาะหลังนะครับ แล้วก็นี่สไลด์เนาะ
อืม
สไลด์ก็หมุนคนละอย่างกันนะ ถ้าหมุนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเฮาเนี่ยหมุนบิดคอนะ
อืม
ครับเฮาจะบิดคอคือตัวนี้ นะครับหมุนซ้ายหมุนขวานี่นะ
อ๋อหมุนหมุนนี่นะ
แม่นมันจะอยู่กับมันจะอยู่กับตีนะ
อ่า
เดี๋ยวมันจะอยู่กับตีเนี่ยมันจะอยู่กับตีนี่นะผมมันอย่างเซ็ตเรียบร้อยมันก็หมุนนะครับมันเหมือนกับว่าเฮาหันกล้องไปทางใดอีตนา
อ่า
นะครับมันอยู่กับตีที่หมุนนี่นะ อันนี้ก็ขึ้นเนาะ ลง
อ๋อเอาลงจอดอี
นะครับ ครับเนี่ยนะ อันนี้คือถ้าลำมันจนถ้าสู้ว่าปล่อยจนเนี่ยมันต้องนี่บอลมันจะบ่เสียหายเนาะปล่อยกดตรงนี้ มันก็จะมาเริ่มใหม่ใช่ป่ะเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
สตาร์ทใหม่เหมือนกันครับ สตาร์ทนี่ก็คือเข้าหากันดึงลงใบพัดหมุนเนาะ อันนี้ขึ้นเนาะ เวลาลงจอดลำบอกว่าลำใหญ่หรือลำน้อยเหมือนกันก็ก่อยลดอันนี้ลงเนาะ ก็ก่อยลดลง ลงลดลงลดลงลงจนขามันแตะปืนถ้าขาแตะปืนแล้วเนี่ยใบพัดมันจะยังบ่ดับ ปก็ต้องเอาสติ๊กเนี่ยลง สุดเลย ลงข้างไว้ จนใบพัดมันยุดลำใหญ่ลำน้อยจะเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เหมือนกันถ้าว่า อันนี้มันเป็นเกมเพื่อปอฝึกก่อนนะครับ ปอฝึกสว่าปล่อยไปหน้าก็ก่อยไปบดีแบบจึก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 อีนะครับคือบางเตือนเนี่ยเฮาติดจึก จึกนี่นะครับแต่เวลาเล่นบังคับโดนเนี่ยเวลาเขาไปหน้าคือไปหน้าก็ก่อยไปแต่น้อยเดียวนะครับปลายนิ้วโป้งอ่ะไปผมแต่น้อยเดียวเนี่ยนะครับแต่น้อยเดียวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ สว่ามันตรงแล้วครับตรงแล้วแล้วถามว่าถ้า เขาอันนี้มันสูงมั้งครับห่วงมันต่ำกว่ามันก็เขาต้องเดินทุกอย่างเนี่ยมันทำได้พร้อมกัน
แม่น
ทำได้พร้อมกันอยู่ที่ว่า อยู่ตรงที่ว่าผมจะว่าผมเดินหน้าไปเนาะ ลดไปตัวลดความสูงลงตัวนะครับ
อืม
มันมาตรงมันก็มันมาตรงผม สไลด์เข้าหาก็ได้ลดระดับเข้าหาก็ได้ก่อยไป นะครับในเนี่ยมันจะเร็วแต่โดนลำอย่างเงี้ยมันจะจ้าเพราะว่ามันเหมือนรถ10 ล้อเนี่ยออกตัวจ้าแต่ถ้ามันได้วิ่งมันจะวิ่งเร็วละ แต่อันเนี้ยมันจะแบบเร็วน้อยปืดเนี่ยมันจะไปเลยนะครับ อันนี้มันจะไปเลยไปซ้ายไปขวาเนี่ยมันจะไปหมดแต่อันนั้นมันจะแบบนวง อันนั้นจะนวงน้อยหนึ่ง
มันจะเวียงเหรอ
แม่นแต่อันเนี้ยมันจะเร็วถ้าพอเล่นอันนี้ได้ปล่อยเล่นอันนอกได้ละอีตนาอันนี้ไม่เป็นเกมนี่นะครับค่อยๆฝึกไป ก่อนมันจะเป็นด้านไปด้านไว้นะครับ ตัวนี้นะเนี่ยครับผมจะไปตั้งหน้าเรื่อยๆนะครับผมก็จะบิดน้อยเดียวผมจะบิดตัวน้อยเดียวค่อยๆไป
เออมาหลบห่วงเอง
แม่นให้มันหลอนห่วงไปครับนี่นะ คืออันเนี้ยครับมันเร็วไปช่วงมันปล่อยดันไปเร็วมันก็
อืม
มันเร็วไปพอก็แค่ลดสติ๊กลงนะครับแล้วมันก็จะจ้าแต่มันจะไปหน้าเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยมันมาตรงมันก็ครับ
อืม
ดึงเห็นก่อนก็ได้ ขวา ก่อยๆไปแต่ว่าถ้าอยากได้ให้ดีเนี่ยบ่ต้องให้ลำยุดนี่มันไหนคือให้มันไปเรื่อยๆเนี่ยว่ะไปเรื่อยๆเนี่ยเดินหน้าผมก็ก่อยเดินไปแต่ถ้ามันอยู่ไกลผมก็ดันไปหน้าสุดเลยนะครับ ดันหน้าสุดเลยนะครับบางทีดันไปหน้าเอียงอีกก็ได้
อืม
โดนลำใหญ่อย่างเงี้ยได้เหมือนกันแต่มันอาจจะนวงแต่นี่เร็วอยู่นะครับ ถนนมันขึ้นเขาก็ขึ้นตัวมันเห็นน้อย เขาก็ขึ้นตัวมันเห็นน้อยหนึ่งไม่เดียว นะครับ เนี่ยอันนี้คือจะลดกันลดแบบ คือถ้าบินในนี้ได้สนองละง่ายเลยเพราะว่าถ้าบินในนี้ได้ปุ๊บบินออกก็แค่ถ้าบินได้แล้วนะ เขาก็แค่บินเซ็ตมาจิ้มละเติมน้ำยาก็ไม่ยากละแล้วก็แบบไปพ่นไปเองแหเวลาพ่นมันก็จะพ่นเองเลย ไม่ต้องอย่างแค่เขาบินวัดกอมันนี่ก่อนเนี่ยบินวัดกอแป้งก่อนเช่นแจงนี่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 อีนะครับตัวนี้นะจะมามีอย่างนักนะครับเดี๋ยวผมจะให้บอกมาหลังนี้เราก็ลองเล่น